อ่าก็ สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนเนาะผม Godmode นะครับ ก็วันนี้มาพบกับ การ react การเล่นอีกแล้วนะ <laughs> วันนี้นะจะเป็นการ react การเล่นเคลป่านะครับเออว่าการเล่นเคลป่าเนี่ยมันเล่นประมาณไหนนะก็ตอนแรกผมก็ จะ start blue นะเดี๋ยวนี้ meta ป่านะถ้าเป็นผมเล่นนะ ผมจะ start blue นะมากบมาหมาแล้วก็ไก่นะฟาร์มสี่หลุมนะเออ ไม่รู้เพื่อนๆเริ่มแบบไหนนะแต่ผมนะจะเล่นประมาณนี้นะมัน ค่อนข้างปลอดภัยนะอืม ก็ ช่วงแรกก็ไม่มีอะไรนะฟาร์มไป ผมมาพูดถึงข้อดีก่อน เคลป่าเนี่ยมันมีข้อดีอยู่อย่างเดียวเลยก็คือ late game มันเก่งครับ ที่เหลือมันมีแต่ข้อเสียเต็มไปหมดเลยนะเออ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันข้อเสียมีอะไรบ้างนะ <laughs> ตามสถานการณ์เกมเลยนะ อืม ก็จะเห็นว่าเราเนี่ยฟาร์ม speed ฟาร์มถือว่าไม่ได้ไม่ไม่ช้าไม่เร็วนะครับ มันฟาร์มเร็วเพราะว่าอะไร เห็น passive ไหมหลอดทองทองอ่ะมันคือ passive การตีเร็วนะ ยิ่งยิ่งเราตีอ่ะมันยิ่งตีเร็วนะเออ ก็คือแบบเราก็ช่วงแรกเราก็ฟาร์มไปนะอ่านี่ เราฟาร์มชนกับเขานะแต่ว่าเราถึงปูก่อนนะ แสดงว่าอะไรเราฟาร์มเร็วกว่าไดอาน่านะอืมนี่เราได้ปูไปนะ อันนี้ถือเป็นความสำเร็จเล็กๆนะ ที่ต้นเกมเนี่ยเราฟาร์มได้แบบราบรื่นนะ อืม ผ่านไปสองนาทีสกอร์หนึ่งต่อสองเรายังไม่ได้ gank เลย <laughs> คือตัวเราเนี่ยมัน gank ยากมากนะเพื่อนๆนะ เรามี skill slow อยู่แค่ skill หนึ่งนะอืมอ่านี้เราได้สองปู สองปูแลกกับอะไรแลกกับแฟต <laughs> คุ้มไหมเนี่ย เออมันก็อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะอืม อันนี้ก็ แยกย้ายกัน <laughs> เราโดนแบบบุกป่านะแต่ว่าเราฟาร์มบูหมดแล้วนะ เออเขามาเขาก็ไม่ได้อะไรนะ อันนี้เป็นข้อผิดพลาดแรกของป่าเขานะที่ป่าเขาฟาร์มมาชนผมแล้วเขาไม่ไม่ได้ปูเลยนะสองฝั่ง ทำให้เขาเสีย timing การ gank ไปนะ แม้เลนอื่นเขาจะได้เปรียบไปแต่ว่าป่าเขาอะเสียเปรียบนะเออเสียเปรียบเรานะตอนนี้ เราก็ฟาร์มไปนะ ผมเล่นเคลเนี่ยเป็นเคลกายภาพนะ ตามของที่ผมได้ขึ้นไว้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเป็นเคลเวทเนี่ยมันฟาร์มไม่ไหวนั่นเองนะ <laughs> มันแรงก็จริงแต่ว่าเคลเวทเนี่ยผมแนะนำให้ไปยืนเลนนะ ถ้าเข้าป่านี่กายภาพเท่านั้นนะ เออ เดี๋ยวเราก็ฟาร์มไปเวลห้าแล้วเนาะ มี ulti แล้ว อืม เราก็ เดินหาทำนะ <laughs> เออ ถึงแม้เราจะเป็นตัวฟาร์มเราก็พยายามหา gank บ้างนะ นี่ ได้ assist นะ นี่จังหวะนี้ อ่า ลืมบอกไปว่าผมเล่นเคลเนี่ย ผมจะเป็นสไตล์ช่วยเพื่อนนะ ในช่วงแรกนะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าผม ulti ให้เพื่อนบ่อยมากนะ ไม่ค่อย ulti ให้ตัวเองเท่าไหร่นะ เออ เพราะอะไร เพราะช่วงแรกเนี่ย เราต้องให้เพื่อนแบกก่อนนะ เออ ถ้าเพื่อนรอดตายเนี่ย เราก็แบบชิลนะ แบบเพื่อนแบบประคองตัวเองได้ไป สักสิบสามนาทีนะ อืม เราขอไม่นาน <laughs> เราขอแค่เราเวลสิบขึ้นนะ ตอนนี้เวลเจ็ดละ อ่า นี่ เมื่อเราไม่มีอะไรทำเราก็มา tag wave บ้างดันบ้างนะ การ gank ของป่าไม่ไม่จำเป็นต้องได้ kill เสมอนะครับ เนี่ยการมาช่วยตีเพจดัน creep ดันป้อมเนี่ย ก็เป็นแบบหน้าที่ที่เราควรทำนะ อืม อันนี้ก็ อย่ามีอะไรฟาร์มก็ฟาร์มไปเล็กๆน้อยๆเนาะ อ่า มังกรตัวแรก มาดู fight กันนะ <laughs> แน่นอนว่า การ fight มังกรเนี่ย ถ้าเขามาชนเราเนี่ย เราไม่ไหวแน่นอนอะเราหนีก่อน อืม ก็หนีมาทำนู่นนี่นั่น อ่าอันนี้ ผมได้กลางเขามาก่อนนะ แต่ว่า เราน่าจะเสียมังกรนะ เพราะว่าเออเพื่อนเราแบบ เพื่อนเราไม่ไหวเนาะ เออ โซนไม่ไหว ก็อันนี้เป็นการ fight แบบ มั่วตัว <laughs> ตายกันหมด ผมก็ตายด้วยนะ เพราะว่า mid lane เราไม่มานะ เออ ไม่รู้ไปไหนนะ <laughs> ก็ มาดูกันต่อ อ่า ผมตายไปผมก็ตัดมาฟาร์ม red ฟาร์มหินต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่เวลแปดนะ หกนาทีสกอร์ห้าต่อแปด ถือว่า ไม่ยับเยินมากนะ แต่เราเสียสอง buff เลย เสียทั้งลิฟต์เสียทั้งมังกรนั่นในต้นเกม ก็เงินตามก็สามพัน อย่าไปตกใจนะ เล่นเคลป่าเนี่ยมันเกมตามอยู่แล้วเนาะเราก็ ไม่ต้องไปซีเรียสกับสกอร์มากมายนะ เราเล่นตามแบบ win condition ของเราก็คือ การฟาร์มให้เวลสิบห้าให้เร็วที่สุดนะ ก็คือ ถ้าถึงปุ๊บคือเราชนะโอกาสชนะสูงมากนะ แม้เราจะเสียทุก buff ก็ตามเนาะเออ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะยอมปล่อยกันง่ายๆนะครับ อืมมาดูต่อ ช่วงนี้ก็ ยังไม่มีอะไรทำนะหลุมฟาร์มผมว่าฟาร์มเกือบครบแล้วแต่ว่าเราเสียกลางง่ายไปหน่อยนะ เป็นความผิดพลาดของ mid lane เรานะที่ไม่มากัน นี่เราก็โดนเวทบูนะฮะ <laughs> ช้าเข้าไปอีก ตอนนี้เราฟาร์มไม่ทันแล้วนะ เงินตาม ห้าพัน นะครับ เจ็ดนาทีครึ่งนะ <laughs> อืมตอนนี้เขาบุกทางด้านบนเราหนักมากนะ แต่เราก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ อืมคือช่วงตั้งแต่แบบ สี่ห้า นาทีขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ object แรกเกิดใช่ไหม ตัวเราเนี่ยมันจะไร้ประโยชน์มากๆเลยนะมันไม่ค่อยมี Impact กับเกมนั้นในช่วงแบบจนถึงเวลสิบเนี่ย นอกจากมันตีไม่แรงแล้วนะมัน มันไม่มีอะไรดีเลยนะ <laughs> นอกจาก ulti ช่วยเพื่อนนะ แต่พอเวลสิบไปแล้วเนี่ยเราจะได้ความสามารถในการเคลียร์ wave นะคือเราตีกระจาย พอเราได้ตีกระจายเนี่ย จะเป็นจังหวะที่เรา boost เงินละเราจะ boost เงินให้เร็วที่สุดในช่วงนี้เนาะ อ่าตอนนี้เราเวลเก้าแล้วเวลเก้ากับครึ่งหลอด แต่เราไม่มีที่ฟาร์มนะฮะ เนี่ยเป็นปัญหาหลักๆเลยเราตอนนี้นะเงินตามห้าหกพันละ ไปหลุมไหนก็ว่าง <laughs> เออมันแย่แล้วนะครับอ่า ไอลิเลีย พลาดนะครับ เออ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของความพ่ายแพ้ทีมเขานะ เนี่ยอ่ะ ไม่ใช่นี่หว่า <laughs> เขาได้เปรียบได้ไงเนี่ยผมนึกว่าจะได้คิว เพราะว่าของเรายังไม่เยอะพอนะเมื่อกี้เออก็เลยตีไม่ตายนะ เขาเด้งเลือดรัวเกินอ่ะ เพื่อนๆเห็นไหมเวลสิบแล้ว พอเวลสิบเราตีกระจายแล้วนะเราถือดาบคู่แล้วเห็นไหม <laughs> นี่แหละครับจังหวะนี้แหละครับแย่งเพื่อนฟาร์ม เราเห็นตรงไหนเนี่ยเราฟาร์มให้หมดเลยนะอืมเราจะฟาร์มเร็วมากนะครับในช่วงนี้อืม ป้าบป้าบป้าบเข้าไป ตีตีตีเนี่ย พยายามเลี้ยง stack ทองเราตลอดนะไอ้ stack ตีเร็วเราเนาะ เพื่อแบบเราจะได้ตีกระจายตลอดนะแล้วก็แบบฟาร์มเร็วเออ ตอนนี้เราน่าจะมีของประมาณสองชิ้นแล้วนะ สองชิ้นสามชิ้นนะอืม เป็นช่วงที่แบบอ่า กอบโกยของเรา อ่านี่เขา เรียกแฟดได้นะ อ่าช่วงนี้คือเราเริ่มออได้แล้วนะ พยายามกรุ๊ปกับทีมนะเพราะเรามีฮิลมีอมตะนะ อ่านี้ ไดอาน่าพลาดนะครับมา ulti ผมผมมี ulti เหมือนกันนะ เออ skill อมตะของเรานี่เริ่มมีผลกับทีมตรงข้ามแล้วนะ อืม นี่ก็ พยายามกรุ๊ปกันไว้นะเพราะทีมเราไม่มีแท้งสักตัวนะ <laughs> นี่ ไอลิเลียหลุดตำแหน่ง ตายแน่นอนรอบนี้อ่าเรียบร้อย อ่าเป็นช่วงแบบมังกรเกิดพอดีนะเขาตายสองตัวเนาะ ก็ทำให้เราได้มังกรตัวนี้ไปอืม เกิดจากความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของทีมเขาเนาะ ทำให้โมเมนตัมเราเนี่ยเริ่มกลับมาละ คือเงินเราเริ่มตีตื้นแล้วใช่ไหมจากปกติห่าง ห้าพัน ใช่ไหม มันก็จะค่อยๆลดลงลดลงเรื่อยๆนะอืม สิบเอ็ดนาทีนะสกอร์เก้าต่อสิบสี่ การเล่นเคลฟาร์มเนี่ยมัน ไม่ค่อยมีหลักอะไรมากมายนะนอกจากเอาชีวิตรอดให้ได้เนาะ <laughs> เหมือนแข่งเอาชีวิตรอดอืม และการมีเคลอยู่ในทีมข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือมันจะบีบให้ทีมตรงข้ามเนี่ยต้องรีบจบเรานะ เพราะว่ายิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยทีมตรงข้ามเนี่ยเขาจะอ่อนแอลงเรื่อยๆนะ เพราะเคลเป็นตัวที่ late game นี่เก่งแทบแทบจะที่สุดในเกมแล้วนะอืม มันเป็นตัวแบบ เนี่ยอย่างเงี้ยมันตีแรงแล้วเห็นไหม เวลสิบสองนะมีของไม่เท่าไหร่แต่ว่าตีตีตายหลายตัวแล้วนะตอนนี้เออไอลิเลียเขา รับ damage ผมไม่ไหวแล้วนะตอนนี้ เราก็ฟาร์มไปก่อน ฟาร์มเห็นไหมตีแรงมากเลยนะติดคิติดคิรัวๆนะ เออตีติดคิคิเวทคิกายภาพนะตีผสมผสมกันแล้วเราก็มีลดเกาะจาก skill หนึ่งนะ มันทำให้ตีแบบทุกตัวเข้าหมดเนาะแม้แต่แท้งก็รับไม่ไหวเนาะ damage อ่ามาดูกันต่อ ก็ ฟาร์มไปนะรอ team fight เหมือนตรงกลางจะมี fight หรือเปล่าแต่ว่าการฟาร์มของเรามันก็ยังสำคัญเป็นอันดับหนึ่งนะเราก็ฟาร์มให้มันครบทุกหลุมก่อน ก่อนจะทำอะไรก็ฟาร์มให้เรียบร้อยก่อนนะ <laughs> เออคือแผ่นนี้เนี่ย blue กับ red เนี่ยแบ่งเพื่อนได้นะอ่ะเอเลียวไปเก็บ ก็ยิงได้เรื่อยๆแล้วทีนี้ อ่ะเห็นไหมเราตีแรงมากนะเวนโดนทีเดียวเห็นไหมเลื่อนรถเป็นข้อแล้ว นี่ตีไป อีกทีมดันไม่ขึ้นนะเพราะว่าทีมเราเคลียร์ wave เร็วมากนะครับ เขาต้องได้ Baron เท่านั้นนะ ถึงจะแบบขึ้นบ้านเราได้ แต่ประเด็นคือตอนเนี้ย ulti ผมเนี่ยมัน delay เร็วมากนะเขาจะ burst เนี่ยลำบากนะ เออ ถ้าไม่ไม่ไม่ได้มีตัวแบบ skill ชุดเดียวตายแบบแอนนี่อะไรอย่างเงี้ยคือเคลมันแทบจะอมตะเลยนะ คือ burst ตายยากมากนะครับเออนี่ ลักแฟดล็อกสวยมากเออ เรียบร้อยนะ support เขาตายคนแรกนะ นี่คือจุดเริ่มต้นของ ความพ่ายแพ้ของจริงแล้ว เออนี่เห็นไหม เราตีแรงมาก เอสเรียวบุกข้างหน้าปุ๊บเรา ulti ให้เอสเรียวปุ๊บ พลิกเกมครับนี่ จังหวะพลิกเกมของเรามาถึงแล้วนะ <laughs> อ่า ulti เคลเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ให้ตัวเองเท่านั้นนะเราใช้ให้เพื่อนแบบ ที่เข้าไปรับ skill นะเราใช้ให้เพื่อนได้นะครับ เห็นไหมเนี่ยแค่ช็อตเดียวเนี่ยเราขึ้นบ้านได้เลยนะ เออเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเราตีแรงมากนะครับไม่มีใครรับ damage เราได้แล้วนะ เรียบร้อยนะครับ สิบสี่นาทีสกอร์เท่ากันแล้วเงินกลับมาเท่ากันแล้ว อืม เห็นไหม พอเงินเท่ากันละทีมเขาเนี่ย เริ่มจะหมดเวลาแล้วนะ แม้เขาจะมีสอง carry นะแต่ ทีมเราอ่ะเป็นตัวที่แบบโคตรโคตร late นะ Kayle เนี่ยมันตัวโคตร late ดูดูมันตีดูมันตีเห็นไหม มันตีไกลเลยมันตีเร็วแล้วมันก็ตีแรงนะฮะ <laughs> เป็นความน่าเกลียดของ Kayle late game นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อึดตายยากแล้วก็โอ้โหเด้งเลือดรัวมาก นี่เก็บฮันนี่ฟุตใช่ไหม เรามาตีคีแป๊บเดียวเลือดเต็มแล้วป้าป้าป้าเห็นไหม <laughs> มันขี้โกงนะ คือถ้าชุดเดียวไม่ตายเนี่ยแป๊บเดียวมันฟื้นอีกแล้วอืม ก็อันนี้กลับไปออกของเนาะ เตรียมเอามังกรไฟตัวสุดท้ายนะครับ มังกรไฟใครๆก็อยากได้นะมาดูว่าใครจะเป็นคนได้ไป ทีมเขานี่เริ่มเสียเปรียบอย่างหนักแล้วนะ <laughs> ดันไม่ขึ้นฆ่าใครก็ไม่ตายนะครับนี่ เห็นไหม คือเราตีแรงมากนะครับเนี่ยไม่มีใครรับ damage เราได้นะนี่ พอเราจะตายเรากด ulti <laughs> กด ulti ทำไงต่อมาฟาร์มต่อนะให้เลือดมันเต็มป้าบป้าบเห็นไหม ผมออกดูดเลือดมาด้วยนะมันเลยดูดแรงนะแล้วก็ฟื้นเร็วนี่แป๊บเดียวเลือดเต็มอีกแล้ว ไม่ต้องกลับบ้านเลยนะ <laughs> มังกรไฟเกิดเป็นไฟห้าต่อห้านะครับแต่ว่าทีมเขาเลือดไม่เต็มนะฮะ เออโดนตอดไปเยอะนะทีมเรามีเอสเรียวมีลักนะตอดได้ นี่ทีมเขาแบบ เจ็บเนาะยังไม่ทันเข้าไฟเลยเขาเจ็บแล้วนี่ไดอาน่าพลาด เห็นไหมพอเข้าพลาดแล้ว เราตีฟรีนะตีตีรัวมากมีเกาะเกิดด้วย ตีตีตีอย่างเดียวนะ <laughs> กด กดตีรัวๆนะเล่นเขียวเออนี่เรารอดตายใช่ไหม มาดันต่อจบเกมแล้วฮะ ทีมเขาตายสามตัวนะแต่ทีมเราตายแค่ตัวเดียวนะอืม เห็นไหมเพื่อนๆนะ ไม่ยากนะการเล่นเคลนะก็เราก็แค่หนีฟาร์มไปเรื่อยๆนะ พอเกิดแล้วเราก็นี่จบเกมได้นะ อืม สำคัญตรงที่ว่า ulti เนี่ยถ้าเรา ulti ให้เพื่อนสวยๆเนี่ยเราชนะง่ายมากเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมเนาะขอบคุณครับ